สำบายดีพี่น้อง โอ้ มื้อนี้ได้ขึ้นภูพี่น้อง เอา เฮ้ย หามึงบ่งจับหลัง ออกแล้ว
ออกแล้วบ่
เออ บ่งตัวน้อยๆ หนึ่ง
กูตื่น มันคือหมู
ไปกับเพื่อนสาวพี่น้อง ฮอดแล้วเฮ้ยนี่
ฮอดแล้ว
นี่บ่
ฮอดมานี่ แต่ว่าย่างไปหาโอ้โห
ไปหาเห็ดเผาะเนาะ
เอาเห็ดละโงกมันออกนี่แหละ ออกแล้วบ่เห็ดออก เคยกินบ่ เคยเก็บบ่ เออ นี่ขาว นี่แหละ มีเห็ดอีหยัง เห็ดอีหยัง
เห็ดเผิ้งขม เห็ดเผิ้งขมกินได้ แกงแล้วมันจะออกสีขมๆ หั่นเด้
เออ แม่น
เออ
กินก็ได้
ได้ ได้ กะต้ม มันสิมีหมูเนาะ
เอาบ่
บ่ เฮ้ย บ่ แล้วมันขม
จังหวะนี้มันเฮ็ดหยังอยู่นี่ มันได้เฮ็ดอะไรเอา
บ่
กินบ่เป็น
กินบ่เป็น เห็ดละโงกขี้กระเดือน
มันเข้าขายบ่เนี่ย
ขายได้หนิ
ออกเข้าหาใส่เข้ามาหาอะไรอยู่
บ่ได้หาที่เถื่อ
ไปอยู่นี่ก็ยังบ่ได้หา ไปบอนกกนี่นะ
ตอนนี้แหละ นี่แหละ ไป
เอาเลย ย่างกินคาลาตาตีฮะ ก็สิมาเห็นเห็ดเผาะหนัง อุ้ยเฮ้ย มันก็เป็นจังซี่บ่เฮ้ย
เอาเป็นขวดเป็นขวด
โอ้ พี่น้องแม่นี่ พี่น้อง ป๊าดโธ่ เฮ้ย ได้สองสามโผกส่ำนี้นะ พอแกงเลยนะมึง
แม่นบ่
เออ
โผกใหญ่เนาะ
เดี๋ยวมึงโทรศัพท์โดนในคลิปเขาโลด
เออ เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวมากันดูนี่ งามเลย
โอ้ย สามโผก
สามโผกเฮ้ย
ใหญ่
มึงมางัดเอาดูเฮ้ย นี่พี่น้อง
นี่เดี๋ยวเข้าไปเคลียร์ให้เขานาง มันก็ม่วนอยู่ที่หันกับ
ยังมันโดนบันดาลใจ
อยากมาก บอกเขาไปนะ
ป๊าด
เออ มันเฮ็ดคงหมกคิกเมกอยู่แนวนี้เนาะ
เป็นตะม่วนเนาะ
กะม่วนแล้วนั่น
เป็นแผ่นอยู่เป็นซะ
หนังหรือฝ้ายนี่
หนังเลย
หนัง หนัง
คันขี่ก็ได้ละหนังเลย
ฉันก็บ่ค่อยเคยปานใด เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เอาเลยเฮ้ยเอ้ย
โอ้ย แนวนี้มันต้องเลาะคูเหง้าติค่ะ แม่นบ่
เออ คันมันมีแล้วมันสิอยู่จังซี่เลย เฮ็ดคงหมกเค้กเมก
ออกได้หลายนี่ก็บ่ออกเนาะ
เออ เดี๋ยวมันก็มีไปคู่ตอนดอก มีแต่อันบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย
แม่นแล้ว ข้อยก็คิดว่าเขาสิบ่ไฟเขาเก็บอยู่ปี ข้อยก็คิดว่าเขาสิมันสิบ่ออก ข้อยคิดว่า
มันอยู่จังซี่นะพี่น้อง ไปหา
โอ้ย เนี่ยต้องเบิ่งคูเหง้าเนาะ
แล้วเขาก็เขาสิได้เป็นถั่วทั้งถั่วมันเป็นจังซั่นนะ
นี่พี่น้อง นี่ ได้อยู่พี่น้องเด้ <coughs> ไปเบิ่งข้างอีกพี่น้อง โอ้ย ได้อยู่นี่ นี่พี่น้องนี่ โอ้ แบบนี้เนาะเห็ดเผาะ เฮ้ย กูก็ได้เลยได้ ได้อยู่พี่น้อง เคลียร์หาก่อนเด้อ เออ มันเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่พี่น้อง เก็บอีกก่อนพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเลย ที่แบบได้มาหาแล้วก็มาเห็น ปกติก็เห็นแต่ในกระตากระบุง บ่ได้มาหา บ่จักป่ามัน เห็นดิเฮ้ย
หน่วยเดียว โอ้ กูนะมีหน่วยเดียว
พี่น้อง อ่ะ
นี่ก็แม่น โอ้ย นี่ก็แม่น
อุ้ย
นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น
อ่ะ เก็บเอา เก็บเอา ขนาดนั้นมันออกเป็นหมู่นะ เก็บเอา เก็บเอา เก็บ
นี่แม่น
นี่ก็แม่นดีนะ
มันเฮาเนี่ยบ่ได้เห็น
เออ
เฮาสิได้แกงเห็ดเผาะบัดนี้แหละ
เนาะ
นี่
เอาไปอีกเฮ้ย โอ้
มัน
เห็นไหม คันบอกมันมี โอ้ เจ้าก็พอแล้วบ่
นี่เฮ้ย
ยังอีกบ่เฮ้ย
นี่ โอ้ นี่ไม่ใช่ผัวจิโน่
บ่แม่น มึงก็เว้ามั่วไปเนาะมึง
โอ้ย หน่วยน้อยแท้
เออ
น้อยก็เอา
เอานะ คือน้อยก็ดิ พ้อแล้วพี่น้อง มีความหวังหาเฮ้ยบาด
จังซี่ก็ไคแน่เนาะ
เออ ซาดย่างบ่เห็นหยังกูก็ห่วย กูก็อยากเมือแล้วเว้ย อุ้ย พี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้อง อุ้ย มึงงามอีหลี อุ้ย บักหลายบ่อนนี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ พอแล้ว พอแล้ว เป็นหมู่เป็นฝูงเลย กล้องก็ดิ ใส่พี่น้องเบิ่งค่ะ ก็เอาบ่จับซ้ำ นี่พี่น้อง
ฮะ
แม่น อันเดียวกันเลย
นี่อยู่นี่ก็เลยห้าหกหน่วย ไม่มาจะเห็น เคลียร์ เคลียร์
พี่น้อง ผู้กกเวกๆ อยู่ได้ คันแบบนี้ก็เป็นตาหาอยู่เนาะ ก็จะมัวถอดใจเมือไหมเนาะ อุ้ย คันได้จัก 2 บาทส่ำนี้นะ พอแกงเลยเฮ้ย
อันนี้เบื้องนี่ โอ้ย มันอีหยังจอ
อุ้ย อีเหน่ามึง เอา เอา เอา
อีหยังจอกิน
ต่อกัน พี่น้องเลย
พี่น้อย
งามแท้
อุ้ย พี่
อุ้ย ไปผู้บ่เฮ้ย
นี่
เด้น่ะ เห็นบ่ เป็นเงาไป ไฟไหม้มัน
พี่ พี่ เออ ออกยากบ่นะ หน่วยนะหน่วย
มันใหญ่กว่านี้หน่อยเนาะ
มันบ่ออกเนี่ยนี่
นี่ก็เลยอันนี้จ้ะ
ที่มันแกงนะ ไหม้ก็ตีตาบ่ไหม้
พี่น้อง เอาเบิ่งมันเจ็บพี่น้อง
ไหม้ก็ตีตาบ่ไหม้
ไปบ่วะ
เอาเลย เอาเลย
เอาโลด เอาโลด
งาม
มันยังอึดแห่งอยาก
ซ้ำสิได้ ซ้ำสิได้
เคลียร์ไป เจ้าได้จักหน่วยเลย
สองหน่วยอยู่หั่น
โอ้ย
โอ้โอ้ เลียแล้ว
เคลียร์ไปหน่อย มันเป็นแผ่น
มันอยู่ติดกันไปโลดดอก เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย หน่วยใหญ่แท้
ใช่
โอ้ย
เออ
อยู่หากะมีอีกบ่น่ะเฮ้ย
ม่วน
งัดมันขึ้นมาเฮ้ย
<laughs>
ไปเห็ดตีอยู่ในใจ
ตีตามาสิ
เห็ดตัวเองบ่ เอามือ สิมาตาแตกงานเห็ดเผาะซะเนาะ งัดงัดเฮ้ยงัด
มีเท่านี้บ่ นี่ นี่ มึงไปเบิ่งมื้อนั้นนะ
แบมาดูเฮ้ย เห็ดดอกเห็ด
สามดอก
สามดอกพี่น้อง กวดเบิ่งให้ดีเฮ้ย กวดเบิ่ง กวดเบิ่ง สรุปมันมีไปเบิดเลยซะ
บ่นั้นเนาะ เฮาก็หาแต่ละกอ
ก็พอแกงเฮ้ย มีสงกสงกอยู่พี่น้องเอ้ย คันมันมี เฮาสิหาก่อน หาอีกก่อนพี่น้อง ป่าเห็ดเผาะ ครั้งแรกที่ได้มาเข้าป่าเห็ดเผาะสดๆ แบบซี้ ปกติก็หาตามคันไฮ่คันนา พี่น้อง โชคลาภของอีสุยพี่น้อง โชคลาภของอีสุย นี่มึง โอ้ย พี่น้อง โอ้ย ขอบพระคุณเด้อ เจ้าป่าเจ้าเขา ที่ประทานให้ลูก อุ้ย เออ โอ้ย โอ้ย มันจะมาคบกันแล้วนี่นะ เจ็บเลย มดแดงเอ้ย โอ้ย มาเยอะขวัญเอ้ย โอ้ย ดอกหนึ่งอยู่พี่น้อง เห็ดละโงก เห็ดละโงกพี่น้อง โอ้ย มาเยอะขวัญอีสุยเอ้ย มา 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 เฮ้ย โชคลาภกูเฮ้ยเอ้ย เห็ดละโงกแล้วมึง เออ โอ้ย ขอเด้อ ขอ โอ้ย โชคลาภอีสุย เขามาเห็ดหยังกัน ไม่ใช่ฮอยเขาขุดเห็ดละโงกเลย เพื่อฮอยแมงอันนี้กินบ่ เสียงสั่นพี่น้องเอ้ย
ดอกน้ำหมู ดอกน้ำแถวนี้ บ่ โอ้ เบิดแถวนี้ เดี๋ยวเขาย่างกายไปได้ ได้ผุ่มเนี่ย เพราะว่าสิไปสวนจ้ะ
เบิ่งค่ะ เบิ่งกระต่ายจะดูค่ะ โอ้ เจ้าคือเก่งแท้
บ่เดียว ยังว่าบ่หาหา
โอ้
ได้หน่วยหนึ่ง
เก่งเก่งเก่ง
เดียวหั่น
เรามาทีหลังเราดังป่วงโลดตินี่
บ่ว่าฉันดีข่อยเก็บได้หน่วยนึง ก็ว่าโอ้ย มีหน่วยเดียวบ่ ก็ว่าข่อยเก็บ
เฮานี่ตกปุเฮ้ย เฮาผู้ปาก่อนเรา
มันก็เป็นแผ่นอยู่
เราเฮ็ดทีหลัง เราเฮ็ด เฮาก็ย่างกายไปกายมากัน หากบ่ได้เคลียร์
บ่ ฮอยเคลียร์แหละเทื่อนึง บ่อนนี่มันบ่เห็น
โชคเจ้าซะนะ เพิ่นอยากให้
นี่ นี่
ใช้ ใช้ ยายใช้
นี่ นี่
เอางัด งัด ยายงัด
คือได้หน่วยเดียว
อาหารเที่ยงเจ้าได้เรียบร้อยเนาะยาย จักสิเที่ยงจักสิแลง
จะต้องติดเนาะหาเอ้ย
งานกายมาเห็นผักติ้วบ่พากันเอา พากันว่าบ่จำเป็นบาดนี้ ห่วย ผักติ้วสวดๆ แล้วบาดนี้
หน่วยเดียว
มาเฮ้ย หน่วยเดียวก็เอา
หน่วยเดียว
นี่พี่น้อง เห็ดเผาะทางนั้นเลย นี่ เก็บ โอ้ย ดอกนี่ซะมาใหญ่แท้นี่ โอ้ย พี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว <laughs> พอสี่ดอก นี่พี่น้องนี่ โอ้ย <coughs> เห็นอยู่บ่ทางน่ะ บ่ยาย เห็นอยู่บ่ เห็นแล้วเนาะ สิเงียบๆ จักหน่อยหนึ่ง โอ้ย พี่น้องเด้อ พี่น้องเด้อ ชั่วหาก่อนพี่น้องเด้อ เฮ้ย มดกะครบพอหมดพี่น้อง ดีพี่น้อง ภาพบ่คมชัดก็ต้องขออภัยพี่น้องเอ้ย เก๊ะ โอ้ย มาแต่ไสว่ามดนี่บ่ คบเอา คบเอาอยู่เถอะ บ่คิดว่าสิม่วนปานนี้เด้อพี่น้อง หาเห็ดเผาะนี่ เด้พี่น้อง โอ้ย ยังเห็นอยู่บ่ โอ้ย พี่น้องจะมาม่วนเด้เด้ โอ้ จะมาม่วนเด้เด้ โอ้ พี่น้องเอ้ย ไป พี่น้องเอ้ย ไปเลย ไปเลย โอ้ย อยู่นี่ก็มีพี่น้อง ของเฮา เอาพี่น้องเอ้ย ลาคลิปก่อน หาต่อก่อนเด้อจ้าเด้อ